สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวแท็บเล็ตจากทางหัวเว่ยนะครับ MatePad สิบเอ็ดจุดห้า PaperMatte นะครับ มันจะต่างจากตัวเดิมยังไง แล้วมันใช้งานยังไงเหมาะกับใครนะครับ ไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับสำหรับซีรีส์ MatePad ของทางหัวเว่ยเนี่ยนะครับเขาก็จะแบ่งออกเป็นประมาณสักสี่เลเวลนะครับ ก็คือจะมีตัว MatePad ที่ลงท้ายด้วย เอส อี อันนั้นอ่ะจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เหมาะกับการใช้งานทั่วไปนะครับ เน้น entertain เป็นหลักละกันดู YouTube อะไรพวกนี้ได้นะครับ ดูพวกแอปสตรีมมิ่งต่างๆ ได้ ซึ่งตอนนี้เขาดูได้แล้วนะ ถัดมาเนี่ยซีรีส์ที่มันขยับขึ้นมาหน่อยจะเป็นซีรีส์ MatePad เฉยๆนะครับ ที่ไม่มีอะไรลงท้ายเลยจะมีตัวนี้แหละ MatePad สิบเอ็ดจุดห้า คือก่อนหน้านี้เขาวางจำหน่ายไปเมื่อช่วงสัก tier สุดท้ายของปีที่แล้วนะครับ ก็คือเป็น MatePad สิบเอ็ดจุดห้า ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยเหมือนกันเลย แต่ว่ามีการปรับปรุงสเปคบางอย่างให้มันดูดีขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นหน้าจอกระดาษที่เลื่องชื่อของทางหัวเว่ยเขานะครับ ถัดมาอีกซีรีส์นึงจะเป็น MatePad Air นะครับ ซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้ว แล้วก็ตัวท็อปสุดก็คือ MatePad Pro นั่นเองนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นตัวกลางๆ ราคาเนี่ย ณ วันที่ถ่ายรีวิวผมไม่ทราบราคาจริงๆ แต่ว่าแว่วๆมาว่าประมาณไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วกันนะครับ ก็พอไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท กับอุปกรณ์เสริมที่ได้มาเนี่ย มันจะมีนะตรงนี้พวกนี้น่าจะแถมนะครับ ก็คือพวกรองรับตัว Smart Keyboard แล้วก็รองรับตัว Huawei M Pencil Gen สอง ด้วยนะครับ ก็ถือว่าดูเป็นแท็บเล็ตที่น่าจะตอบโจทย์การใช้งานของเพื่อนหลายๆคนได้ดีนะครับ โดยเฉพาะใครที่ หนึ่ง คือชอบวาดภาพนะครับ สอง คือชอบอ่านอีบุ๊กเป็นจิตใจ ไอ้ตัวเนี้ยสุดจริงๆนะ ในเฉพาะ สอง เรื่องนี้ ส่วนเรื่องอื่นก็ลดหลั่นลงมา เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวสเปคกันก่อนนะครับ ไอ้ตัว MatePad สิบเอ็ดจุดห้า ที่เป็น PaperMatte เนี่ยนะครับ ก็สเปคเดียวกันกับตัว MatePad สิบเอ็ดจุดห้า ที่ขายไปก่อนหน้านี้ แต่ว่าจะมี แรมกับ ROM ที่สูงกว่านะครับ ตัวนี้ชิปยังคงเป็น Snapdragon เจ็ด Gen หนึ่ง อยู่นะครับ เป็นชิปที่เรียกว่าเป็น rare item นะ แล้วก็ไม่รู้หัวเว่ยสต็อกไว้เยอะมากนะ ก็สามารถมาทำใน MatePad ได้เนี่ยนะครับ อ่ะ ชิปเป็น Snapdragon เจ็ด Gen หนึ่ง นะครับ แรมตัวนี้ที่ผมได้ test เนี่ยเป็น แรม แปด แล้วก็ความจุในตัวเครื่องเนี่ยเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์แล้วนะครับ มันก็รันด้วยตัว Harmony โอ เอส นะครับ ก็เป็น Harmony โอ เอส เวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง ทาง Huawei ทำงานร่วมกับอุปกรณ์อื่นได้ เช่นพวกหูฟังต่างๆ หรือแม้แต่ว่าใครใช้งานมือถือ Huawei เองก็ทำงานร่วมกันได้สบายเลย มันจะมีพวกหน้าจอ pop-up ต่างๆ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มีมือถือ Huawei มา test ด้วยนะครับ ก็ test ตัวแท็บเล็ตเดียวแล้วกันนะครับ ในเรื่องของตัวกล้องนะครับ มันให้กล้องมานะครับ กล้องหน้ามันมี แล้วก็ตัวกล้องหน้ามันเองสามารถขยับตามมุมต่างๆ ได้ด้วยเหมาะกับการใช้วิดีโอคอลนะครับ เวลาที่สมมติมีเรียนออนไลน์นะครับ หรือว่ามีการประชุมออนไลน์ ใช้กล้องหน้านี้ก็ถือว่าสะดวกดี แล้วก็ตำแหน่งกล้องหน้าตรงนี้ดีนะ วางอยู่ตรงข้างหน้าตรงนี้เนี่ย เวลาที่เราใช้งานในแนวนอนเป็นหลักเนี่ย มันก็จะให้ภาพที่ค่อนข้างสมมาตรกว่านะครับ ส่วนตัวกล้องหลังเองเนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีกล้องให้ตัวเดียวสำหรับตัว MatePad สิบเอ็ดจุดห้า ตัว PaperMatte นี้นะครับ จุดเด่นจริงๆเลยของเขาคือตัวหน้าจอนั่นแหละครับ หน้าจอตามสเปคเลยนะก็คือ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ความละเอียดหน้าจอประมาณ Full เอช ดี นะครับ ตัวไฮไลท์ก็คือตัวพื้นผิวของตัวหน้าจอมันเองเนี่ย มันจะเหมือนเราติดฟิล์มด้าน แต่จริงๆมันไม่ใช่ฟิล์ม มันเป็นตัว texture ของตัวกระจกเลยนะครับ นี่เป็นเทคโนโลยีของทางหัวเว่ยเขา ซึ่งเขาไม่แนะนำให้ไปติดฟิล์มเพิ่มเติมด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือเรื่องของการดูแลรักษาตัวเครื่องสำคัญมาก ในกล่องเนี่ยเขาจะมีผ้าไมโครไฟเบอร์มาให้หนึ่งผืนนะครับ ผ้าผืนใหญ่ประมาณนึงเลย เอาไว้สำหรับเช็ดทำความสะอาดหน้าจอ แต่ว่าตัวหน้าจอมันเองเนี่ย เอาจริงก็ไม่ค่อยเก็บรอยนิ้วมืออยู่แล้ว แต่ยังไงก็ตาม เวลาระหว่างการใช้งานมันต้องมีเรื่องของความสกปรก เราสามารถใช้ผ้าที่เขาให้มาเนี่ยในการเช็ดทำความสะอาดได้เลยนะครับ จุดเด่นของตัวหน้าจอ PaperMatte เนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปคือเป็นจอด้านนะครับที่ไม่มีเรื่องของแสงสะท้อนเลยนะครับ เวลาที่เราใช้งานแล้วต่อให้แบบว่าเราส่องไปกับไฟโดยตรงเนี่ยก็แทบไม่เจอว่าหน้าจอสะท้อน มันเลยทำให้เราใช้งานได้สบายตามากขึ้นนะครับ เหมาะกับการ อ่านหนังสือ อีบุ๊ก ผมโหลดแอป เมป มาแล้วก็เปิดอ่าน อีบุ๊ก เพลินมากๆ ด้วยความที่จอมันลื่นมากๆด้วยนะ เวลาที่แบบเปลี่ยนหน้าหนังสือนี่คือกดกดกดแล้วก็อ่านเพลินๆแป๊บเดียวจบบทเลยนะครับ หรือเพื่อนๆที่เน้นในการ short note ต่างๆ เรื่องของการวาดด้วยนะ รวมถึงการ การจดบันทึกต่างๆ มันให้สัมผัสนะครับที่ใกล้เคียงกับตัวกระดาษจริงๆมากๆ คือเวลาที่เราจดลงไปบนหน้าจอมันจะมีความหนืดมากกว่าปกตินิดนึงนะครับ พอเป็นตัวนี้มันลื่น เวลาที่เราเขียนเนี่ย มันใช้สัมผัสเหมือนกับเราเอาปากกา ปากกาที่เป็นหัวหมึกเจลอะครับ ลากลงไปบนกระดาษเลย ให้ feel แบบนั้นเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเหมาะกับคนที่ชอบวาดภาพ เหมาะคนที่ชอบจดบันทึกเป็นหลักนะครับ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยมีแอปอย่างตัว Huawei Note มาให้นะครับ Huawei Note เนี่ยจริงๆมันเป็นการพัฒนาที่ตัวแอปมันเองนะครับ เรียกได้ว่าเพียงพอต่อการใช้งานมากๆแล้วสำหรับคนที่เน้นการจดบันทึกแล้วการวาดภาพ เพราะว่าหนึ่งคือเครื่องมือมีให้ใช้เยอะนะครับ รูปแบบของการ Export ทำได้เยอะอีกด้วยนะ ก็คือ Huawei เนี่ยเขาเป็นเน้นพัฒนาแอปตัวนี้มาเป็นแอปฟรีติดเครื่องนะครับ ให้เราสามารถใช้งานได้เลยที่ไม่ต้องไปซื้อแอปเพิ่มเติม จากก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปเมื่อสัก สองสาม ปีที่แล้วเนี่ย เขาจะแนะนำให้ใช้กับ JNote ใช่ไหมแต่ว่าปัจจุบันนี้แอป Huawei Note ตัวนี้ เพียงพอมากๆแล้วกับการใช้งานจด การใช้งานพื้นฐานทั่วไปหรือแม้แต่เป็นการวาดภาพด้วยซ้ำไปนะครับ มันให้ tools ในการใช้งานที่มากพอ แล้วก็ตัว M Pencil Gen สอง เนี่ยรองรับแรงกดได้ระดับ สี่พัน ระดับเนี่ยมันสบายๆอยู่แล้วในการวาดภาพนะครับ มันเพียงพอมากๆ แล้วก็เรื่องของการแรงเงาอะไรไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ ตัวปากกาถือว่าทำออกมาได้ดีตอบสนองกับตัวหน้าจอที่เป็น PaperMatte ได้อีกดีเยี่ยมอีกด้วยนะครับ เราชื่นชมหน้าจอ PaperMatte ไปเยอะแล้วนะครับ มาดูข้อสังเกตที่ผมเจอในตัวหน้าจอ PaperMatte กันบ้างดีกว่านะครับ สำหรับตัวหน้าจอ PaperMatte สำหรับส่วนตัวผมเองนะ ถ้าเป็นการใช้งานกลางแจ้ง ผมว่าจอมันเร่งแสงสว่างสู้กับจอปกติไม่ได้นะครับ เทียบจากประสบการณ์ที่เคยใช้งานตัว MatePad สิบเอ็ดจุดห้า มานะ ผมว่าจอของตัวรุ่นปกติอะ ใช้งานกลางแจ้งนะ กรณีใช้งานกลางแจ้งนะ มันสว่างกว่านะครับ แล้วก็แต่ถ้าเป็นการใช้งานในอาคารอันนี้ไม่แทบไม่เห็นความแตกต่างเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นการรับชมพวกคอนเทนต์ที่มีการเคลื่อนไหวเร็วๆ อย่างเช่นการดูพวกวิดีโอต่างๆ ผ่านทางอาจจะเป็น YouTube อาจจะเป็น Netflix เองก็ตามนะครับ ผมรู้สึกว่าภาพจากจอ PaperMatte เนี่ยอาจจะไม่ได้สวยหรือว่าสีอาจจะไม่ได้สด พวก contrast ต่างๆ อาจจะไม่ได้ดูจัดจ้านเท่ากับหน้าจอปกติ อันนี้เป็นข้อสังเกตหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งมันแลกมาไงกับการที่เราสามารถอ่านหนังสือได้สบายตามากขึ้น เล่นโซเชียลได้สบายตามากขึ้น หน้าจอมันดูแลรักษาง่าย เพราะว่าตัวมันเองลื่นอยู่แล้วนะครับ มันแทบไม่เก็บรอยนิ้วมือเลยนะครับ ก็เป็นข้อได้เปรียบข้อเสียเปรียบที่แตกต่างกันไปแล้วกันสำหรับตัวหน้าจอที่เป็น PaperMatte แบบนี้นะครับ ตอนที่เราพูดถึงเรื่องหน้าจอไปใช่ไหมครับ ผมบอกว่าเป็นการดู YouTube หลายคนจะบอกเฮ้ยมันดู YouTube ได้เหรอ จริงๆ Huawei ช่วงหลังๆมานี้นะครับ มันมีตัวช่วยหลายตัวมากๆในการใช้งานพวก service ของทาง Google ต่างๆนะ ซึ่งอย่างตัว Gbox เองเนี่ยนะครับ อันนี้เรียกได้ว่าจะเป็นแอปที่คนใช้ Huawei ยุคหลังๆ ทุกคนแทบจะโหลดมาใช้งานได้แล้วนะครับ มันคือเหมือนการทำ Virtual แบบหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันสามารถรันตัว Service Google ทั้งหมดได้ไม่ว่าจะเป็นตัวการค้นหาได้ทาง Google เอง หรือมันจะเป็นตัว Google Map แล้วก็ล็อกอิน Google Account เข้าไป รวมถึงตัว YouTube ซึ่งปกติเราโหลดแอป YouTube มา มันจะเปิดในเครื่องที่ไม่มี จี เอ็ม เอส ไม่ได้ แต่ว่าพอเป็นการรันผ่าน Gbox เนี่ยมันสามารถทำได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ด้วยความที่ชิปที่ Huawei เขาเลือกใช้ในในแท็บเล็ตของเขาหลายๆรุ่นเนี่ยมันแรงมากพอที่จะสามารถรัน Virtual แบบนี้ได้อย่างลื่นไหลมากๆแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Gbox เองมันเข้ามาเติมเต็มในการใช้งานนะครับ กรณีที่เราอยากจะใช้งานแอปที่มันไม่มีใน App Gallery นะครับ โหลดผ่านตัว Gbox ก็ดูเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับ ดู YouTube ได้แน่นอนล่ะ Netflix โหลดมาก็สามารถใช้งานได้นะครับสำหรับตัว Gbox นี้นะครับ หรืออย่าง YouTube เองถ้าไม่อยากจะใช้ตัว Gbox เพื่อนๆสามารถกดเข้าดูผ่านตัว Huawei Browser ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ส่วนการใช้งานแอปอื่นๆนะครับ มันมีแอปให้ดาวน์โหลดมากมายอยู่แล้วในตัว App Gallery เองนะครับซึ่ง App Gallery เนี่ย search ได้เลยนะ อยากจะ search แอปอะไรก็ search ได้เลยนะครับ มันจะมี สอง แบบให้เลือกนะ ก็คือถ้ามันขึ้นด้านบนเนี่ย คือมันจะเป็นตัวโหลดจาก App Gallery โดยตรงนะครับ ซึ่งมันจะโหลดเร็ว แล้วก็อัปเดตเร็วมากๆเลย แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เจอแอปพวกนี้อย่างเช่นผม search Facebook ไปเนี่ย App Gallery มันไม่มีนะครับ มันก็จะโชว์ผลการค้นหาผ่านทางตัว Petal Search ซึ่ง Petal Search ของทาง Huawei เองเนี่ยเขาก็พัฒนาขึ้นมาอีกนั่นแหละ ในการค้นหาแอปต่างๆเนี่ยเขาก็จะไปเลือกแหล่งติดตั้งที่ไว้ใจได้นะครับ เป็น Third Party Store ในการโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติม กรณีที่ตัว App Gallery มันไม่มีนะครับ อย่างตัว Facebook เองเนี่ย ลิงก์มันก็จะส่งไปให้โหลดผ่านทาง เอ พี เค Pure บ้างอะไรบ้าง ก็เพื่อนๆสามารถกด install นะครับ แล้วก็สามารถใช้งาน Facebook ได้ตามปกติเลยนี่ผมกดล็อกอินเข้าไปใช้งานได้ปกติเลย แต่ว่าข้อสังเกตอย่างหนึ่งของตัว HarmonyOS สามจุดหนึ่ง นะครับ เท่าที่ผมสังเกตมาหลายๆ แอปที่ใช้งานเนี่ย เรียกหน้าตัวแอปพลิเคชันขึ้นมาใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนเนี่ย มันยังคงอิงสัดส่วนของแอปในแบบโทรศัพท์มือถืออยู่นะครับ ซึ่งอย่างเป็นแนวนอนเนี่ย ถ้าเป็นแอปที่ทำมา for tablet อ่ะ มันจะไม่ได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้มันเป็นเหมือนกับการขยาย ตัว ยู ไอ ของของ Facebook เวอร์ชัน mobile ให้มันยืดขึ้นนะครับอาจจะอาจจะไม่ได้แสดงผลได้สมบูรณ์มากมายนักนะครับรวมถึงแอปบางตัวนะครับที่ไม่รองรับการทำงานแนวนอนมันก็ยังคงมีอยู่อย่าง เอ พี เค Pure ไม่รองรับการทำงานแนวนอนเลยนะครับนี่ก็เป็นข้อสังเกตหนึ่งเหมือนกันอ๋อรวมถึงตัวเกมด้วยนะผมโหลด อาร์ โอ วี นะครับผ่าน เอ พี เค Pure แล้วก็ลองเล่นดูนะครับผมค้นพบว่ามันไม่ได้เป็น interface แบบในแท็บเล็ตนะครับถ้าเป็นอย่างแท็บเล็ตอย่างพวก iPad อย่างเงี้ยมันจะสามารถปรับเรื่องของ ความกว้างได้หลายระดับกว่าอันนี้มันเหมือนกับการเอาสเกลมือถือมาขยายบนจอใหญ่ๆแบบนี้นะครับถามว่าเล่นได้ไหมก็ ก็เล่นได้นะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถนัดเข้ามือเท่าไหร่นักนะครับเว้นแต่ว่าถ้าเป็นเกมอย่าง พับจี อันนี้ถือว่าโอเคนะเล่นบนแท็บเล็ตจอใหญ่มันเห็นภาพเห็นมุมมองที่โอเคกว่าบนโทรศัพท์นะครับไหนๆเราก็พูดเรื่องเกมไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาดูเรื่อง performance เลยนะครับจริงๆผมมีเวลา test ไม่ได้เยอะมากก็จะ test เกมสองเกมหลักๆนะครับที่ผมเล่นประจำแล้วกันก็มี พับจี Mobile นะครับกับตัว อาร์ โอ วี อาร์ โอ วี เนี่ยโหลดผ่าน เอ พี เค Pure นะครับเป็น อาร์ โอ วี Server ของ Garena นี่แหละปรับตั้งค่าสูงสุดได้หมดเลยนะครับปรับ Particle สูงสุดหกสิบเฟรมเล่นแบบนิ่งๆเครื่องไม่ร้อนด้วยนะครับอันนี้ถือว่าใครที่อยากเล่น อาร์ โอ วี เครื่องนี้เล่นได้นะส่วนเกมอย่าง พับจี Mobile เนี่ยนะครับก็ปรับตั้งค่าได้ frame rate สูงสุดที่หกสิบเฟรมแต่ว่าเพื่อนๆต้องเลือกกราฟิกเป็นระดับ smooth นะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้ภาพสวยๆก็ได้สุดอยู่ที่ เอช ดี อาร์ แล้วก็ frame rate อยู่ที่สี่สิบห้าเฟรมเล่นได้อย่างลื่นไหลนะครับ Snapdragon เจ็ด Gen หนึ่ง กับ แรม แปด กิก แล้วก็การปรับจูนซอฟต์แวร์ของทาง Huawei ที่มันมีพวกเกมเทอร์โบอะไรพวกนี้เพียงพอมากๆแล้วนะครับสำหรับการเล่นเกมผมก็เชื่อว่ามันสามารถเล่นเกมที่กินสเปคสูงกว่านี้ได้อย่าง Genshin Impact นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ปรับตั้งค่าได้สูงประมาณนั้นอาจจะได้ปรับกลางๆสามสิบเฟรมเล่นได้แน่นอนสำหรับตัว Genshin Impact นะครับสำหรับตัว HUAWEI MatePad สิบเอ็ดจุดห้า PaperMatte นะครับข้อดีหนึ่งอย่างนะครับของหน้าจอกระดาษ PaperMatte เนี่ยเวลาที่เอาไปเล่นเกมก็คือมันเหมือนติดฟิล์มด้านไว้นะครับใครที่เป็นสายเกมแล้วเคยติดฟิล์มด้านจะรู้ดีว่ามัน touch ได้ลื่นมากๆแทบแบบไม่เจออาการแบบนิ้วหนืด touch ไม่ไปเลยแบบลากนิ้วไม่ไปเลยเพราะว่ามันลื่นนะครับด้วยตัวพื้นผิวมันเองมันลื่นก็ส่งผลให้เล่นเกมได้สะดวกมากขึ้นด้วยแต่ว่าเรื่องของภาพอาจจะไม่ได้แบบแจ่มหรือว่าสว่างหรือว่าชัดมากเท่ากับจอปกติอันนี้เป็นข้อสังเกตหนึ่งของจอ PaperMatte นะครับมันได้เรื่องของความลื่นได้เรื่องของการตอบสนองหน้าจอที่ดีแต่ว่าเรื่องของการแสดงภาพเรื่องของความสว่างภาพอาจจะไม่ได้เท่าหน้าจอปกตินั่นเองนะครับเมื่อพูดถึงแท็บเล็ตแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของการทำงานก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่หลายคนเลือกใช้แท็บเล็ตนะครับก็คือบางคนเนี่ย อาจจะไม่อยากพกพวกคอมพิวเตอร์หรือว่าแล็ปท็อปไปทำงานแล้วเพราะว่าหนึ่งก็คืออาจจะเป็นแค่งานเอกสารหรือว่าตรวจงานใช่ไหมการพกแล็ปท็อปไปมันดูเทอะทะมันดูใหญ่โตไปหน่อยแล้วก็ในแง่ของความบันเทิงเองนะครับแท็บเล็ตมันตอบโจทย์ความบันเทิงกว่าแล็ปท็อปไปแล้วเพราะมันมีแอปที่เป็น native ของมันอยู่นะครับสามารถใช้เล่นเกมก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นหลายคนก็ให้ความสนใจตรงนี้ทีนี้ในเรื่องของการทำงานนะครับ MatePad สิบเอ็ดจุดห้า PaperMatte เนี่ยเมื่อรวมร่างกับตัว Huawei Smart Keyboard ตัวนี้เข้าไปเนี่ยนะครับผมว่ามันก็เป็นเหมือนแล็บมินิแล็ปท็อปดีๆเครื่องหนึ่งเลยเพราะว่ามีคีย์บอร์ดให้พิมพ์นะครับคีย์บอร์ดเนี่ยเป็นคีย์ไทยด้วยนะ ตัวแป้นพิมพ์เองก็วางแป้นแบบเดียวกับโน้ตบุ๊กเลยนะครับ มีการเว้นช่องว่างที่ดีนะครับ ก็ให้ feel เหมือนพวก chiclet keyboard ปกติเลย แต่มันจะมีข้อสังเกตเล็กน้อยตรงปุ่มที่บริเวณด้านขวามือ เช่นพวกบอใบไม้ลอลิงพวกนี้ปุ่มมันจะเล็กนิดนึงนะครับ อาจจะต้องใช้ความเคยชินในการใช้งาน แต่ถ้าเกิดว่าใช้จนชินผมคิดว่าเราปรับตัวกับการใช้คีย์บอร์ดแบบนี้ได้อยู่แล้วนะครับ นอกจากนี้เนี่ยถ้าอยากจะให้มันเหมือนคอมเข้าไปอีกนะครับ มีเมาส์บลูทูธหนึ่งตัวเชื่อมต่อกันเนี่ยมันจะมี cursor โผล่ขึ้นมาเลย สามารถใช้ทำพวกไฟล์เอกสารได้นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เป็นไฟล์ Doc หรือว่าไฟล์ Word นะครับ หรือจะเป็นไฟล์ Excel ที่อาจจะไม่ได้มีสูตรเยอะมากมายนักนะครับ ถ้าเป็นสูตรพื้นฐาน เช่น sum หรือว่าทำรายรับรายจ่ายทั่วไปพื้นฐาน มันสามารถรันได้สบายๆ แต่ถ้าเป็นสูตรเยอะกว่านั้นเนี่ย เครื่องอาจจะแรงไม่พอที่จะรันไฟล์ Excel ที่มันมีสูตรเยอะๆมากนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยถ้าเป็นการใช้งานพื้นฐานของน้องๆนักเรียนนักศึกษาทั่วไป ถือว่าสบายมากนะครับสำหรับตัว MatePad สิบเอ็ดจุดห้า PaperMatte นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปแหละว่าเรื่องความบันเทิงมันสำคัญนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่านี่ตัวเคสมันเองเนี่ยผมชอบมากเลยนะ มันสามารถถอดตัวเองออกมาจากตัวคีย์บอร์ดได้ แล้วไม่จำเป็นต้องพกคีย์บอร์ดไปมาให้มันแบบ สมมุติว่าเราต้องการแค่จะดูคอนเทนต์ดูวิดีโอเนี่ยดึงมาแค่นี้นะครับ อันนี้ก็เก็บลงกระเป๋าไปเลย มี kickstand มาให้นะครับ ตัว kickstand เองก็สามารถตั้งในในลักษณะของการที่เรารับชมคอนเทนต์ต่างๆ เช่นอยากจะดู YouTube อยากจะดู Netflix อยากจะดู วี ที วี อะไรก็แล้วแต่ มันให้องศาที่ดีนะครับสำหรับการวางบนโต๊ะแล้วก็นั่งดู หรือจะเป็นการนอนดูก็ยังโอเคอยู่นะสำหรับสำหรับองศาประมาณนี้ แล้วก็อย่างที่ได้บอกไปตัวจอมันเองเนี่ยแทบไม่มีแสงสะท้อนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็มันทำให้รับชมได้สบายตามากขึ้น แต่ก็แลกมากับภาพที่อาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะดูไม่ได้คมเท่ากับหน้าจอปกตินะครับ ทีนี้นอกจากนี้เนี่ยพอมันแยกออกมาแล้วเนี่ยนะครับด้วยความที่คีย์บอร์ดมันอะเห็นอย่างเงี้ยคีย์บอร์ดมันเชื่อมต่อกันผ่านบลูทูธนะครับ เราสามารถใช้ตัวคีย์บอร์ดในการพิมพ์ได้หลากหลายมุมมากๆ พอมันแยกชิ้นส่วนมาอย่างเงี้ย กรณีที่สมมุติว่าเราจะพิมพ์งานบนโต๊ะอ่าเราอาจจะรู้สึกว่าถ้าต้องวางติดกันแบบนี้อาจจะพิมพ์ไม่สะดวกใช่ไหม เราก็แค่ดึงจอมันออกมานะครับ แล้วเราก็พิมพ์จากตรงนี้ได้เลยนะครับ สามารถกดพิมพ์จากตรงนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นมันจะมีการใช้งานที่หลากหลายรูปแบบมากขึ้นนะ เมื่อการที่ตัวตัวเครื่องมันเองกับตัวคีย์บอร์ดมันแยกชิ้นส่วนกันแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งหนึ่งของเขาแล้วกันนะครับ แต่สำหรับผมเองมันก็มีข้อสังเกตเหมือนกันนะ ด้วยความที่ตัวคีย์บอร์ดมันเนี่ย มันเชื่อมต่อด้วยบลูทูธผ่านด้วยกันตลอดเวลานะครับ ผมจะเจอปัญหาหลายครั้งมากเวลาที่เราดึงตัวเครื่องออกมา แล้วเราต้องการจะค้นหาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ผมไม่สามารถพิมพ์ได้ เพราะว่าผมต้องพิมพ์ที่คีย์บอร์ดเท่านั้นนะครับ อันเนี้ยมันอยู่ที่การตั้งค่า เราต้องไปตั้งค่าให้มันมีตัวคีย์บอร์ดเสมือนโผล่ขึ้นมาด้วย อันเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่ได้ตั้งค่าไว้แต่แรกก็อาจจะมีอาการงงๆได้ว่า เอ้ยทำไมพิมพ์ไม่ขึ้นทำไมคีย์บอร์ดไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทคีย์บอร์ดตลอดเวลานะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตหนึ่งของเขานะครับ แต่ว่าแก้ปัญหาได้นะปัญหานี้สามารถไปจัดการในการตั้งค่าได้นะครับ ต่อมานะครับเรามาคุยกันเรื่อง Huawei M Pencil Gen สอง นะครับ ตัวนี้ Huawei ก็ยังคงใช้งานในแท็บเล็ตหลายๆรุ่นอยู่ คือโดยถ้าเป็นพวก HUAWEI MatePad Air หรือว่า MatePad Pro เนี่ย ตัวปากกามันเนี่ยจะสามารถแปะข้างบนแล้วก็ชาร์จได้เลย แต่ด้วยความที่มันเป็น MatePad รุ่นปกติเนี่ย มันจะไม่สามารถแปะปากกาหรือว่าชาร์จปากกาได้นะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตหนึ่งเหมือนกันนะ ก็ เวลาที่จะเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับ มันใช้มาทำแค่ครั้งเดียวแหละในการเชื่อมต่อก็คือ เราจะต้องเขาจะให้ที่ชาร์จมาในกล่องนะครับ เอาที่ชาร์จแปะตัวปากกา แล้วก็ไปเอา Type C เนี่ยเสียบเข้าที่ตัวพอร์ตของตัว MatePad นะครับ มันจะเป็นการเชื่อมต่อกันในครั้งแรก หลังจากนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าจะชาร์จตัวปากกาก็ใช้ตัวตัวแท่นชาร์จตัวนี้แหละเนี่ยในการชาร์จ แต่ไม่จำเป็นต้องต่อกับตัวแท็บเล็ตและอาจจะไปจิ้มกับอะแดปเตอร์หรืออะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตหนึ่งแล้วกัน แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือมันไม่มีที่เก็บปากกานะครับ เวลาใส่เคสเนี่ยมันก็อาจจะพกพาลำบากนิดนึงอาจจะต้องหา กระเป๋าหนึ่งใบนะครับ ใส่ตัวแท็บเล็ตแล้วก็ใส่ตัวปากกาแยกต่างหากนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าถ้ามันสามารถแปะได้มันจะดีกว่านี้มากนะครับ แต่อันนี้ก็เข้าใจได้นะ เพราะว่าเป็นตัวซีรีส์ระดับกลางแล้วกันนะครับ อาจจะตัดฟีเจอร์บางอย่างที่มีในรุ่นอย่าง MatePad Air และ MatePad Pro ออกไปนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการใช้งานเองตัว M Pencil Gen สอง เนี่ย พอใช้งานบน MatePad สิบเอ็ดจุดห้า ถามผมนะ ความรู้สึกในการใช้งาน ให้ความรู้สึกไม่แพ้พวก MatePad Air และ MatePad Pro เลยนะครับ โดยเฉพาะ Pro ตัวก่อนหน้านะ ไม่ใช่ Pro ตัวล่าสุด ก็เรื่องของการตอบสนองทำได้ดีนะครับ เรื่องของการวาดเขียนก็ถือว่าทำได้ดี ในเรื่องของแรงกดต่างๆ สี่พัน ระดับมันก็เป็นมาตรฐานของตัวปากกาบนแท็บเล็ตอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวปากกา M Pencil เนี่ยถือว่าทำได้ตอบโจทย์การใช้งานโดยรวมมากๆเลยนะครับ สเปคด้านอื่นๆนะครับของ MatePad สิบเอ็ดจุดห้า PaperMatte นะครับ ก็อย่างที่บอกไปเหมือนกับ สิบเอ็ดจุดห้า เลยนะครับ การเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวนี้รองรับ Wi-Fi หก ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์ด้วยนะ คือเป็น Wi-Fi หก สเปคสูงเลยนะครับ รองรับทั้งตัว สองจุดสี่ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับ Bluetooth เนี่ยเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสอง นะ ส่วนในเรื่องของตัวแบตเตอรี่เองนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ความจุ เจ็ดพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ รองรับชาร์จเร็ว ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ผ่านพอร์ต ยู เอส บี Type C แต่ว่าตัว Type C นี้มีข้อสังเกตเล็กน้อยคือเป็น Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ อาจจะไม่ได้ ถ่ายโอนข้อมูลได้เร็วมากนะ แต่ว่าส่วนใหญ่การใช้งานแท็บเล็ตระดับนี้ส่วนใหญ่ใช้ on cloud อยู่แล้วนะครับ อาจจะเน้นดาวน์โหลดมากกว่านะครับ ในเรื่องของตัวไมโครโฟนกับตัวลำโพงนะครับ รุ่นนี้ให้ไมโครโฟน สอง ตัวอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ มาสำหรับวิดีโอคอลเลย แล้วก็ลำโพงเป็นลำโพง สี่ ตัวนะครับ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้นะครับ ก็ให้เสียงแบบสเตอริโอ ตัวลำโพงเองเนี่ย ถ้าถามผมนะ ตอนแรกแอบคิดว่าเสียงมันจะกระหึ่มหรือว่าเสียงเบสจะดีกว่านี้ แต่ว่าถ้าถามผมอ่ะในด้วยด้วยราคาประมาณหมื่นต้นๆ ไม่เกิน หมื่นห้าพัน นะครับ ลำโพงประมาณนี้ถือว่าโอเคไหม ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แต่อาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้แบบว่ามีเบสที่กระแทกกระทันเหมือนอย่างพวกตัว MatePad Pro หรือว่า MatePad Air นั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับตัว MatePad สิบเอ็ดจุดห้า PaperMatte เนี่ย ก็ในเรื่องของการใช้งานแบบ multitask นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเปิดแอปได้พร้อมกันหลาย ๆ แอป แล้วก็ในเรื่องของการเรียกการใช้งานแอป เวลาทำ multitask ทำง่ายนะ ก็คือสมมุติว่าเราอยู่ในหนึ่งแอปเนี่ย เราสามารถลากหน้าจอจนสุดเลยนะครับ จากฝั่งหนึ่งจนสุดมันจะมีแอปโผล่ขึ้นมาเพียบเลย แล้วเราเพื่อนๆก็ลากขึ้นมาแค่นั้นเอง แค่ลากอีกแอปหนึ่งขึ้นมานะครับ เปิดสองแอปพร้อมกันได้ หรือจะเปิดเป็นแบบหน้าต่างลอย ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ลากขึ้นมาตรงตรงลอยๆ ตรงนี้ก็สามารถเปิดได้หลายแอป ในแง่ของการใช้งาน multitask นะครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับตัว MatePad สิบเอ็ดจุดห้า PaperMatte ครับ สรุปภาพรวมนะครับสำหรับตัว MatePad สิบเอ็ดจุดห้า PaperMatte กับราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แท็บเล็ตตัวนี้นะครับ ให้อะไรได้บ้างก็ใครที่เป็นสายวาดสายจดนะครับ แล้วก็ใช้ปากกาเยอะๆหน่อย หรือว่าเป็นคนที่ชอบอ่าน อีบุ๊กนะครับ MatePad สิบเอ็ดจุดห้า PaperMatte รับรองว่าตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะครับ รวมถึงคนที่เน้น Entertain เป็นหลักด้วยนะครับ เล่นเกมดูหนังฟังเพลง ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ด้วยชิปตัว Snapdragon เจ็ด Gen หนึ่ง นะครับ แรมให้มา แปด ความจุในตัวเครื่อง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ เรียกว่าเป็นตัวที่โดดเด่นทั้งในเรื่องของการเล่นเกม เรื่องของการทำงานนะครับ ส่วนเรื่องข้อจำกัดเองอย่างตัวการใช้งานแอปต่างๆ ของเรื่องของการที่ไม่มี จี เอ็ม เอส นะครับ เป็น เอช เอ็ม เอส เนี่ย ปัจจุบันเป็นอย่างไรนะครับ ก็ต้องบอกว่าเขามีทางเลือกให้ผู้ใช้เยอะมากขึ้นแล้วนะครับ โดยเฉพาะตัว G-Box เนี่ย ใส่มานี่ก็ถือว่าทำให้การใช้งานมันแทบจะ แทบจะเป็นแท็บเล็ตปกติเครื่องหนึ่งเลยนะครับ อาจจะเสียเวลาตอนรัน G-Box ครั้งแรกนิดเดียว ส่วนที่เหลือก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจรอ แล้วก็เรื่องงานประกอบเรื่องของวัสดุ ถือว่าทำได้ดีนะ ผมคิดว่างานประกอบแล้วก็วัสดุของตัวแท็บเล็ตหัวเว่ยเนี่ย ติดอันดับ top tier ของแท็บเล็ตใน range เดียวกันทุกรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับ แน่นอนว่า MatePad สิบเอ็ดจุดห้า PaperMatte ตัวนี้ก็งานประกอบแล้วก็วัสดุตัวเครื่องเลือกมาใช้งานได้ดีจริงๆนะครับ แล้วก็จับมารู้สึกว่าคุ้มราคานะกับที่จ่ายไปนะครับสำหรับแท็บเล็ตตัวนี้ ใครสนใจก็สามารถไปหาซื้อได้ตามช่องทางจำหน่ายของทางหัวเว่ยเขาได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ ประมาณนี้สำหรับรีวิว MatePad สิบเอ็ดจุดห้า หน้าจอ PaperMatte หรือว่าหน้าจอกระดาษนะครับ ใครสงสัยอะไรหรือว่าคิดเห็นอย่างไรกับแท็บเล็ตตัวนี้ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปผมฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ